การที่จะเซ้งแค่นั้นเองอะครับ
ครับประเด็นมันมีอย่างนี้ด้วยว่าคุณตาเนี่ยปล่อยเช่าพี่ไป15,000แต่ผมเก็บคุณตาอยู่25,000
25,000คือ
ค่าเช่าใช่
คือคุณตาลจำค่าเช่าผิด
ครับนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง แล้วก็มันเป็นระยะเวลา2 ปีเพราะฉะนั้นมันก็จะใช้เวลาเหมือนกัน อ่าฮะ คราวนี้พี่นึกออกไหมว่าตอนนี้พี่จ่ายอยู่15,000แต่จริงๆแล้วมันคือ25,000
25,000ต่อเดือนเหรอ
ต่อเดือนใช่
ใช่ใช่เพราะว่าที่ตรงนี้เช่ากันแพงมากเพราะว่าเป็นที่
อ๋อ
ข้างมอประตูเดียว
อ่าของเหรียญมัน ครับ มันมีช่วงแรกเนี่ยผมปล่อยให้คุณตาเหมือนแบบเพิ่งเปิดร้านอะไรเงี้ยผมปล่อยอยู่10,000ตอนปีนิดๆปี3 เดือน4 เดือนอะไรเงี้ยครับแต่หลังจากนั้นอ่ะแบบในสัญญาก็ระบุว่าเออหลังจากปี65เนี่ยเป็นต้นไปเนี่ย66 67เนี่ยนะครับก็จะเป็น25,000แล้วคราวเนี้ยตอนที่คุณตาเขาปล่อยพี่ไปเนี่ยเขาจำเรื่องเนี้ยผิด มันก็จะหายไป10,000ตอนนี้ก็ ถ้าเราจะพูดถึง10,000นี้ไปถึงสิงหาก็พอสมควรเหมือนกัน
ถ้าต้องเพิ่มมาอีก10,000
มันก็จะเหนื่อยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็เหนื่อย ก็เหนื่อยอยู่
อ่า ก็เนี่ยแหละปัญหาอีกอันหนึ่งของเรา ครับ
แล้วก็ คุณตาลไม่ได้บอกใหม่ด้วยว่ามันมีการเช่าช่วงซึ่งปกติในสัญญาก็จะเขียนว่าห้ามให้เช่าต่อโดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ให้เช่าอ่ะซึ่งคุณตาลก็ทำผิดรูปแบบอีกอะทุกมันก็เลยกลายเป็นว่าหุ้น ค่าเช่าค่าเช่าที่จำก็ผิดแล้วก็ตัวการให้เช่าช่วงก็ผิด
ผิดสัญญาด้วยอันนี้คือจริงๆโมฆะไม่ได้มีประโยชน์อะไร
เออ มันก็ผิดสัญญา
อืม
ก็นั่นแหละก็เลยแต่ว่าไม่อยากให้มีปัญหามากหมายถึงว่า อยากให้คุยกันว่าจะหาทางออกยังไงได้บ้างเงี้ย
อืม
อืมผมถ้า 15,000
พี่งั้นรับผิดชอบในส่วนนั้นได้
ครับ
อ่า
ส่วนที่เกินอีกเท่าไหร่อ่ะกันยาโทษนะฮะสิง
จนถึงสิงหา
จนถึงสิงหาเนี่ยฮะอีก10,000ต่อเดือนเนี่ยเหรอครับ พี่จะ carry ตรงนั้นให้พี่สุทัศน์
ไม่ไหวจริงๆเพราะว่าเซ้งให้ในราคาที่ไม่ได้รวมพื้นที่ไปเหมือนกัน
อ่า
คราวนี้ส่วนใหญ่จะให้อุปกรณ์ไปในเรทตรงนั้นนะคะ คราวนี้ถ้าพอละคนละครึ่งทางได้ไหม
สัญญา
ผม
พี่รับผิดชอบในความผิดพลาดตัวเองก็ได้
คือตอนเนี้ยมันก็ผมเพิ่งมาเซ้งต่อนะ
ครับ
ก็ขายก็ที่สัญญาก็เริ่มกันเทอมที่หก
อืม จะเดือนละ อืมเป็นไงบ้าง
อ่า ก็
ยอดเป็นไงบ้างคะ
มันก็คือถ้ารวมค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ถึง คือ ค่าน้องก็สองคนแล้วก็ค่าเช่าแล้วค่าไฟ เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ย
ไม่ถึง
ยอดขายก็ยังไม่ถึง
ไม่ถึงนี่มันก็ไม่ถึงแสนนะอย่างงี้ไม่ถึง200,000หรอก
เฮ้ย
ต่ออะไรคะที่ไม่ถึงต่อวันหรือต่อ
ก็ต่อ ต่อเดือน
ต่อเดือน
เนี่ยผมไป
ต่อเดือนไม่ถึงแสน
ไม่ถึง ลูกค้าหายหมดแล้วตอนนี้ลูกค้าไม่มีผมก็ให้น้องเขาไปดึงลูกค้ากลับมาตอนเนี้ย ผมขายตั้งแต่วันที่7
อืม
จนถึงวันที่31เมื่อวานเนี่ยผมให้น้องเขาปริ้นรายการขายต่อวันมา
ครับ ครับ
รวมแล้ว30,000เอง
ฮะ วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ
7ถึง31
น้อยมาก
30,000นะขายหน้าร้านนะทั้งเงินสดทั้งเงินโอนนะ
โอ้ โอ้น้อยมากอืม
น้อยมากอืม
เรียบเลยบางวันผมขายได้500กว่าบาทเอง
อืม
เราได้ไปลูกค้าในมอไหมคะ
ตอนนี้มอปิด ร้านค้าในมอปิดหมดเลยเพราะว่านักศึกษาหยุด
อืม
เนี่ยผมก็ต้องรับภาระตรงเนี้ยอยู่
ครับ
แล้ว ผมก็ยังไงยังไงเนี่ยคือผมก็ต้องรับภาระไปจนถึง สิ้นสิงหาตามสัญญาที่ทำกับคุณตาล
ใช่ใช่
ค่ะ
เพราะถ้าผมยกเลิกสัญญาตัวนี้ ก็คือเท่ากับผมผิดสัญญา
ครับ
<coughs> มันก็จะมีเงินอยู่นิดๆหน่อยๆที่ผมตกลงกับคุณตาลว่าจะจ่ายวันมกรานะที่
ค่ะเงินค่าเช่าเดือนแรกยังไม่ได้จ่าย
เรื่องค่าเช่าอะครับ เดือนแรก แล้วก็เงินประกันที่คุณตาลจะเอาอีก15,000ก็แค่นี้ที่ผม
ก็คือค่าเช่าล่วงหน้าหนึ่งเดือน
อ่า
คุณตาลว่าเป็นเวไหนดีคุณตาจะช่วยพี่สุทัศน์
พี่ยันก็คืออันที่พี่ลืมอ่ะพี่รับผิดชอบทั้งหมดที่พี่บอกใหม่อะนะแต่ว่าพี่ยันคงต้องขอผ่อนผันเพราะพี่ยันหนักมากตอนนี้อย่างที่บอก แต่ก็มันก็ไม่ใช่ปัญหาของใหม่เนาะพี่ต้องจัดการให้
ครับ
คราวเนี้ยแต่ว่าถ้าต่อจากนั้นนั่นแหละตามที่พี่ขอใหม่อันว่าขอสักนิดได้ไหมก็คือพี่ขึ้นให้เป็น15,000หรือว่าพี่ช่วยพี่สุทัศน์ได้สัก5,000ได้ไหมเป็น20,000ไหม
คือถ้ามากกว่า 15,000เนี่ย
จริงมันไม่ใช่ความ
ผมก็ไม่ไหว
ผมเข้าใจครับอืมดูจากยอดขายมันไม่ไหวหรอกครับ
<laughs> ผมก็ไม่ไหว
ใช่ใช่ถ้ายอดขายขนาดนี้ไม่ได้หรอก
ครับ
ก็ได้ 5,000ก็ได้
แล้ว แล้วแต่เอง แต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่อง สัญญาที่คุณตาลค้างค่าเช่าเดิมอยู่อะแล้ว มันมียอดเดิมอยู่มากแล้วด้วยจะทำยังไงอะ
ใช่เนี่ยก็เลยว่าพี่เลยบอกใหม่ว่า มันค่อนข้างหนักเพราะว่าจำผิดมาตลอดเลย อืม ส่วนอันสลิปที่เกิดที่ยังหาไม่เจอเดี๋ยวขอไปหาก่อนเพราะถ้าพี่ใหม่ให้พี่ไว้แล้วอะนะแต่ว่าเดี๋ยวอันนั้นไม่เป็นไรไม่มีปัญหาถ้าเรามีหลักฐานมาชนกันอีกได้
ใช่ใช่คือผมหาแล้วเนี่ยมันไม่มี
อ่า อืม
มันก็คงไม่มีอะนะครับแต่ตรงไปตรงมาเพราะว่าผมก็หาแล้วส่วนหนึ่ง
อืม ค่ะ
เออ
คราวนี้ก็น่าจะมีแค่นั้น
ใช่เลขมันไม่มีมาเลขกลมๆแบบเนี้ยมันไม่มีมามันจะหมื่นหมื่น15,000 25,000อย่างเงี้ยมันไม่ได้มีเข้ามาถ้ามีผมก็จะถามว่าเออ
อันนี้ใช่ไหม
พี่ตาลเปลี่ยนเลขบัญชีโอนให้ผมไหมแต่ถ้าถามดูก็ทุกครั้งที่มีการโอนก็จะเป็นเลขบัญชีเดิมธนาคารเดิม มันก็
จะมีบัญชีพนักงานด้วยแหละ
อ่าครับ
อันเนี้ย ไม่เป็นไรค่ะ
ก็แต่ว่าเออก็เลขกลมๆมันยังไม่มีอะนะครับมันก็เลยไม่ได้ถามตรงไป
คราวนี้พอจะช่วยได้ประมาณไหนได้บ้าง
ก็ ก็ ก็อย่างพี่ตาลว่าก็ได้ที่พี่ตาลจะช่วยพี่เขาได้5,000 ทุกเดือนหลังจากอันนี้ไปอะนะครับ
อืม อืม
ก็โอเคผมก็ช่วยพี่สุทัศน์ไปด้วยก็แบ่งภาระกันไป
อ่า
อ่า แต่ว่าหลังสิงหาเนี่ยผมจะไม่ได้ค่าเช่าเท่านี้แล้วอ่ะ ไม่ได้คิด15,000แล้วอย่างเงี้ย ก็ พี่ทัศน์โอเคเนาะ
คือ
ไม่
กันยา
อากันยา
กันยาสิงหากันยา ก็ก่อนสิงหาเดือนหนึ่ง
ครับ
ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งว่าจะยังไง
พี่เติบโตไหวไหมอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ว่ากิจการเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าทำเลมันดีนะเดี๋ยวถ้ามันเปิดเทอมผมว่าน่าจะไปได้
ต่อเดือน นั่นแหละคือ
ต้องลองออกไปหาลูกค้านะ
อ่า
อืม
คือส่วนหนึ่งอ่ะ
ถ้าวันละหลักร้อยนี่หนักอ่ะ
หนักหนักหนักจริงๆอ่ะผมคิดได้ว่าคือวันหนึ่งต้องประมาณสัก3,000
อืม
ครับ
3,000นี่คือ ยอดขาย รวมทั้ง ทั้งต้นทั้งกำไรนะ
อ่าครับ
ผมก็ขอแค่นี้พอส่วนหักลบเรื่อง
อันนี้ก็
ต้นทุนอะไรเงี้ยก็ให้มันวนอยู่ในนี้ไม่เป็นไร
ประมาณ100,000อ่าครับ
ถ้าตีว่าประมาณนี้ก็โอเคแล้ว
อืม
ก็คงไม่เอาเยอะกว่านั้น แต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ผมก็กำชับน้องเขาสองคนว่าเออคุณหนึ่งคือต้องคุณต้องไปหาลูกค้าใหม่
อืม
สองคุณต้องดึงลูกค้าเก่ากลับมา
อืม
ที่มันหายไปอะนะ
ครับ
แต่เห็นน้องน้องก็บอกว่าเขาก็พยายามไปโทรหาตามหาอยู่
ลูกค้าเก่าหายไปเพราะอะไรครับเนี่ย
เพราะว่าก่อนหน้าที่ผมจะมาเซ้งเนี่ย ตามที่คุยกันเท่าที่ผมดูเนี่ยก็คือ หนึ่งสินค้าที่อยู่ข้างในร้านเนี่ยมันขายไม่ได้
ครับ
สองก็คือว่าลูกค้ามาถามแล้วมันไม่มีของ
อืม
คือ ผมไม่แน่ใจว่าทางคุณตาลติดปัญหาอะไรคือไม่มีของมาเติม
อืม
ลูกค้ามาถึงปุ๊บของไม่มีรอบแรกโอเคไม่เป็นไรรอบสอง
ก็ไม่มาละอืม
ก็ยังไม่มี ก็คงไปซื้อที่อื่นนะ
อ่า
เพราะว่าประมาณนั้น
อืมไม่สะดวกนะ
ใช่
อืม โอเคก็ อืม
คือตอนนี้ของที่อยู่ในร้านเนี่ยที่มีอยู่ตอนนี้ประมาณ40%
ครับ
ผมไปซื้อมาเติมเข้ามาใหม่
อืม
แล้วอีก60%ก็คือมีที่ของคุณตาลที่แก ปล่อยให้ผมมาใช่ใช่
ส่งมา อ่า ครับที่เห็นในใบนั่นนะ
ใช่ก็ประมาณ
ซึ่งถ้าใหม่โอเคว่า20,000มาจากคุณสุทัศน์15,000มาจากคุณตาล5,000ก็ต้องเปลี่ยนสัญญาใหม่ทั้งหมดแล้วก็ไปสิ้นสุดสัญญาที่เดือนสิงหา แล้วก็คุณสุทัศน์ต้องโอน15,000ให้ใหม่
อ่า
แล้วก็คุณตาลโอน5,000ให้ใหม่
ครับ
ถึงมันจะถูกนะเพราะว่ามันเป็นเช่าช่วงค่าเช่ามันจะไม่สามารถโอนเข้าผู้เช่าได้มันต้องโอนมาหา ใหม่โดยตรง ก็คือเปลี่ยนสัญญาใหม่ให้หมดแล้วก็เซ็น3คนแล้วก็ให้สัญญาไปสิ้นสุดที่เดือนสิงหาคมแล้วก็ให้คุณสุทัศน์และคุณตาลโอนตังให้ใหม่อยู่ที่ยอด20,000เพราะว่าจะได้เจอกันครึ่งทางใหม่ก็ลดให้5,000
ครับ
คุณตาลก็ไม่ต้องแบก10,000
อืม
ที่มันเกินมาที่คุณตาลจำผิดแล้วก็คุณสุทัศน์ก็จะได้สบายใจว่า เราจะไม่ทำอะไรในช่วงนี้หมายถึงว่าก็ดูว่าสถานการณ์ของคุณสุทัศน์เป็นไง
ครับ
เพราะว่าจริงๆถ้าเอาในแง่สัญญาตึงจริงๆอ่ะมันปิดสัญญาซึ่งมันจะสามารถ ปิดอาคารได้เลยซึ่ง มันจะแยกกันไปหมดหมายถึงว่ามันก็คุณสุทัศน์ก็ไม่โอเคคุณตาลก็ไม่โอเคอะไรเงี้ยซึ่งใหม่ก็ไม่ได้อยากจะให้มันเกิดสถานการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นก็เลย
อืม
เอาเป็นว่าเจอกันครึ่งๆก็คือลดลงมา 5,000 ให้เหลือแค่จากที่เดิมมัน 25,000 เป็น 20,000 คุณสุทัศน์ก็จ่ายเท่าเดิมคุณตาลก็จำผิดก็ต้องรับผิดชอบมาครึ่งหนึ่ง
ค่ะได้ไม่เป็นไร
แล้วก็ทำสัญญาฉบับใหม่แล้วก็เซ็นพร้อมกัน
ค่ะ คราวนี้ที่อาจารย์คุยกับตาลนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินประกันเพราะหมายถึงเงินประกันที่อยู่
อ่า
60,000 ครับ
ค่ะ
ไม่ก็คือ
สุดแล้ว
อ่าหกใช่ไหม
ถ้าสัญญาเช่าสิ้นสุดก่อนถึงจะคืนตอนเดือนสิงหา
ค่ะอันเนี้ยตันอยากให้เพิ่มว่าถ้านับจากเนี้ยคือทางคุณสุทัศน์ ทำอะไรที่มันเสียหายอะไรเงี้ยอย่ามาหักในเงินประกันให้ไปทางนี้ได้ไหม
อืม
อืม
อืมงำงำแล้วทำไมล่ะเพราะว่าเจ้าของ
หรือว่ายังไง
ก็เอาอย่างนี้ก็ได้เขียนในสัญญาก็ได้ว่าถ้าเกิด มีความเกิดความเสียหายในอาคาร ที่อยู่ในสัญญาเนี้ย
ครับ
ทางผมเป็นผู้รับผิดชอบ ทั้งหมด
แล้วก็อาจจะตรวจเช็คอาคารก่อนเซ็นสัญญาฉบับใหม่ว่าสภาพก่อนหน้านี้เป็นยังไงนั่นคือโซนความรับผิดชอบของคุณตาลแต่ว่าหลังจากนี้ก็เป็นส่วนความรับผิดชอบของคุณสุทัศน์นั่นแปลว่าเงินประกันที่บอกว่าจะจ่าย15,000ให้คุณตาล ในเดือนมกราคมนี้จะต้องเปลี่ยนมาจ่ายให้ใหม่
อ่า
แต่ว่า
ก็ได้
ก็คืนแต่ว่ามาคืนนะก็คือคืนเพราะว่าเป็นการประกันส่วนคุณสุทัศน์
ค่ะ ก็ อ๋อก็คือคุณสุทัศน์อะยังไม่ได้จ่ายค่าเช่าของเดือนที่แล้ว ค่ะ
อืม
คราวเนี้ย ตาหนักก็ขอเงินประกันล่วงหน้า1 เดือนไปก็คือเท่ากับค่าเช่า15,000ก็เป็น30,000แต่คุณสุทัศน์ไม่พอแล้วก็เลยขอว่าจะไปจ่ายให้ตัน
แต่สิ้นเดือนมกรา
สิ้นเดือนมกราค่ะ
ซึ่งครับแต่ว่ายอดส่วนนั้นก็ต้องถือว่าอยู่ในส่วนของคุณตาลเพราะว่าเราเพิ่งรับรู้การเช่าช่วง
ไม่ คราวนี้ใน15,000จะให้ไปจ่ายให้ใหม่หรือว่ายังไงเอ่ย คือตอนนั้นไม่ติดนะตันไม่ได้ซีเรียสค่ะ
15,000นั้นขอเป็น15,000ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปดีกว่าเพราะว่าของเก่าก็เคลียร์กันเองครับก็15,000นั้นก็คืออยู่ในยอดของคุณตาล ที่คุณตาลต้องรับส่วนไปเพราะว่าสัญญามันจะต้องเซ็นตามวันจริงที่เกิดขึ้นแล้วสัญญามันจะเซ็นเดือนนี้ ก็คือวันนี้วันที่1พอดี ก็เซ็นพฤศจิกาไปก็ในส่วนของเดือนตุลาหรือเดือนก่อนหน้านี้ก็คือเป็นส่วนของคุณตาลเต็มปกติ
โอเค
เพราะว่าสัญญามันเซ็นใหม่ตามวัน
เดี๋ยวนะคะเพราะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่างั้นในเดือนมกราให้โอนให้ใหม่ สรุปคือโอนให้ใหม่ให้อาจารย์
อะไรนะฮะ
ของที่ตาล
15,000 นี่คือเงินประกัน
เงินประกันนะฮะไม่ใช่เงินไม่ใช่เงินค่าเช่า
ไม่ใช่เงินค่าเช่า
เงินประกัน
คือเอาอย่างนี้สรุปถ้าเกิดทำสัญญาใหม่ก็คือ มกราที่เดือนมกราเนี่ยผมจ่ายให้คุณตาล15,000ก็คือค่าเช่าเดือนตุลาถูกไหม
ค่ะ
แล้วอีก15,000ที่เงินประกันเนี่ยผมจ่ายให้คุณใหม่
ก็คือให้คุณใหม่
ใช่แล้วก็ครับเป็นการประกันแล้วก็ถึงเวลา
อ๋อ
ก็คืนหมดหมายถึงว่าแต่ว่าต้องรอให้สัญญาสิ้นสุดก่อนตอนเดือนสิงหา
สิ้นสุดก่อนก็ค่อยคืนส่วนออกไป
60,000แล้วก็คืนคุณสุทัศน์
ค่ะ
ก็คือทั้งสองส่วนก็คือของคุณตาลที่ทำสัญญาไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็
15,000 ใช่ใช่
ค่ะ
ของผม15,000ที่ทำสัญญาอยู่วันนี้
ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามียอดค้างชำระค่อยหักเงินประกันก็ได้หมายถึงว่าถ้ามียอดค้างตอนนั้นเหลือเท่าไหร่ก็ของคุณตาลก็หัก60,000แล้วก็แต่ก็ไม่คาดไม่อยากให้เป็นค้าง
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเป็นปัญหาไปแต่ว่า
ค่ะ
ก็ค่อยหักเงินประกันกับยอดค้างค่าเช่า
ค่ะ
ก็คือสัญญามันก็จะเริ่มเดือนนี้คุณสุทัศน์จ่าย15,000ให้ใหม่คุณตาลจ่ายยอดใหม่เป็น5,000แล้วก็บวกกับยอดค้างก็ยอดค้างก็ค้างอยู่
ได้ ค่ะ อันที่บวกเพิ่มมา
ใช่ใช่
ค่าเช่าเพิ่มได้
แล้วก็ค่าประกันก็จะอยู่ที่ใหม่15,000จ่ายวันเดือนมกราคือวันที่1
วันที่30 31 มกรา
สิ้นเดือนมกรา
ก็สิ้นเดือนมกรา
สิ้นเดือนมกรา
แต่ว่านับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปตั้งแต่ต้นเดือนนี้เดือนนี้ ต้นเดือนนี้ก็คุณสุทัศน์ยังไม่จ่ายค่าเช่า
ก็นัดจ่ายวันที่
6เดือนไหนครับ6พฤศจิกา
6เนี่ยพฤศจิกาเนี่ยครับ
ก็ต้องโอนให้ใหม่
โอนให้ใหม่ไปเลย
ก็คือกลายเป็นว่าทุกวัน
ก็คือเดือนค่าเช่าเดือนตุลาตั้งแต่วันที่6ตุลา ไปจนถึง5พฤศจิกาเนี่ย ที่ทำสัญญากันไว้ก็คือ ผมค้างคุณตาลอยู่
อ่า
ก็คือค่าเช่า เดือนแรกนะ
ครับ
15,000ก็คือที่บอกว่านัดจ่าย31มกรา
ครับ
ทีนี้ก็คือ ถ้าวันที่6นี้ผมจ่ายก็คือเป็นจ่ายของเดือนพฤศจิกาถูกไหมฮะพฤศจิกาไปจนถึง
ครับ ใช่ เดือน
5
5 ธันวา
ธันวา ส่วน 7ตุลาถึง5พฤศจิกาเนี่ยผมจะไปจ่ายคุณใหม่วันที่31มกรา ถูกต้องไหม
7ตุลาได้7ธันวาถึงอะไรนะ วันที่อะไรวันที่7 ธันวา
วันที่ 7ไม่วันที่7ตุลา
อ๋อโอเค
7ตุลาก็คือที่ผ่านมาแล้วอะ
ครับ
ที่ผมบอกว่าจะจ่ายให้คุณตาลอ่ะ
อ๋อ
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นเดี๋ยวตันจ่ายให้ใหม่เองคุณสุทัศน์จ่ายคืนให้ตันเลย
ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละส่วนอันนี้คือส่วนของสัญญาเก่าแต่ว่า15,000ที่จ่ายคือเงินประกัน
คนละส่วน ค่ะอันนั้น แต่ 15,000 เงินประกันนะคะคุณสุทัศน์โอนให้ใหม่
อ๋อ โอเคโอเค
ค่ะ ก็คือแทนที่คุณสุทัศน์จะโอนให้ต 30,000
อืม
ก็คือโอนให้อาจารย์15,000แล้วก็โอนให้คุณใหม่15,000
15,000เนี่ยก็คือค่า
15,000
ของเดือน
เช่า
ก็คือค่าเช่า
ตุลา
เดือนตุลา
ที่ค้างอยู่ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนอันนี้ก็โอนเงินประกันค่าเช่าให้กับทางคุณใหม่ไปเลย
ใช่ใช่
อ่าโอเค
ค่ะนะคะ โอเคงั้น
ส่วนเดี๋ยววันที่6นี้ที่จะจ่าย ค่าเช่าของเดือนพฤศจิกาเนี่ยผมโอนให้คุณใหม่นะ
ครับ
ค่ะ
โอเค
งั้นทางอาจารย์จะเอาสัญญาอันนี้
เอาด้วย
ไปดูค่ะ
ไม่ เป็นถ่ายรูปมันก็ได้ครับเพราะว่านี้เป็นหมายถึงว่าเอาไม่ถ่ายรูปดีกว่าเดี๋ยวให้
ค่ะ
ตัวจริงฮะ
ตัวนี้อันนี้ตัวจริงตัวจริงต้องเก็บไว้ที่ตัวเองอยู่แล้ว
อืม
อื
ผมเลยนะ
ม เดี๋ยวคุณตาลถ่ายรูปส่งให้ผมก็ได้
ได้ค่ะได้งั้นเดี๋ยวตาลสแกนส่งให้อาจารย์
สแกนก็ได้ส่งให้ส่งสแกนมาก็ได้
อันนี้สัญญา
อันนี้ สิทธิการเช่า
อันนี้สัญญาใคร
เซ้งสัญญา
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนั้นเซ้ง
อ๋อเจงอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
อืม
จริงๆมันก็เป็นสัญญาด้วยแล้วก็เซ้งด้วยนะรวมอยู่ในนี้
อ่าครับครับครับ
เพราะว่ามันจะมีบอกรายละเอียดว่าจ่ายค่าเช่าวันที่เท่าไหร่อะไร
อ่าครับครับแต่ว่าคือฉบับเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวตาลสแกนส่งให้ทั้งหมด
โอเค โอเค
ค่ะไม่เป็นไรนั้นคุณสุทัศน์เก็บ
โอเค
สแกนก็ได้ถ่ายรูปก็ได้ครับ
ไว้ ค่ะได้
ครับขอไลน์นะครับ
089
089ครับ
598
598
8372ผมไม่แน่ใจเป็น ID หรือเป็นเบอร์โทรนะลอง search ดู สุทัศน์นะ
น่าจะเป็น ID ครับ
อ่า
อ๋ออันเดียวกันเหรอ089
ใช่ใช่089 598 8372
598 8372
ครับ
โอเคครับ
ใหม่ save เป็นเบอร์ด้วยดิ
ถ้าเบอร์เนี่ยเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะเบอร์ใช้อ่ะ
อ๋อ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 
เป็น
save เพิ่ม
มีผมมีเบอร์คุณละ
อ่า เบอร์ที่โทรไปเมื่อวาน
ใช่ใช่ที่โทรหาเมื่อกี้นะครับ โอเคผมทักไปแล้วครับ หก
ชีวิต
ใช่ครับ อ่า อืม โอเค โอเคเรียบร้อยต้องรู้ โอเคครับ
ขอใหม่พิมพ์เลขบัญชีไปให้สิ
ใช่แล้ว
ให้แล้ว
อืม
ส่งมาแล้วส่งมาแล้ว
ส่งมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวสัญญาใหม่มาเมื่อไหร่
พิมพ์ เดี๋ยว ว่างกันวันไหนนะผมทำให้พิมพ์ข้อตกลงไปในไลน์ว่าที่สรุปคือยังไงไปอีกรอบหนึ่งในไลน์ก็ได้ ทำไลน์กลุ่มก็ได้นะ ไลน์กลุ่มสี่คนอ่ะ
อ่าคุณหนึ่ง
ถ้างั้นน่ะพี่ขอรายชื่อส่งให้
อะไรนะ
รายชื่อ